สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีวทนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นเหรียญที่เพิ่งได้มา อย่างนั้นแหละครับท่าน เหรียญนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่า มีพี่คนหนึ่งเอามาให้ผมครับเขาบอกว่าเหรียญแบบนี้ เหรียญเปอร์เซ็นต์เล็กแบบนี้ปีพศนี้ ผลิตเยอะไหมผมก็บอกว่าไม่เยอะครับเขาก็เลยเอาให้ผม เขาแลกเอาเหรียญใหม่ไปครับคือรอสิบครับเหรียญใหม่รอสิบปี หกสี่นี่ครับเอ้ยหกสี่นี่ครับไปครับเหรียญใหม่เอี่ยมเลยครับคือไปแลกมาจากธนาคารครับ เพื่อที่ถอนลูกค้าครับท่านนั่นแหละครับเขาได้แลกเหรียญนั้นไปครับ สำหรับเหรียญนี้เขาไม่ให้ผมครับเขาบอกว่าผมเขาเห็นผมเป็นคนชอบสะสมเหรียญแบบเหรียญเก่าเหรียญรอเก้าอย่างนี้นะครับท่านพระเศียรเล็กแบบนี้เขาจะส่องดูทันทีเลยว่า เป็นปีไหนปีไหนที่ผลิตเยอะผลิตน้อยอย่างนี้นะครับท่านก็บอกเขาไปครับเขาก็เก็บมาให้ผมครับ เพราะว่า พี่เขาเป็นพ่อค้าเหมือนกันครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะกันนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วมากครับตัวหนังสือก็ชัดเจนครับบรมพุทธรูปพระองค์ท่านรู้สึกจะสึกหรอไปนิดครับแต่ไม่มากมายอะไรนะครับก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับเนี่ย เสียอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำการล้างแค่นั้นนะครับท่านแต่อย่างอื่นโอเคครับสมบูรณ์แบบหมดนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทครับเนี่ยโอเคนะครับ สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทนี้ครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับเนี่ย ก็มีการ มัวหมองไปหน่อยครับท่านเพราะยังไม่ทำการล้างครับมันก็ไม่เห็น ที่จะเป็นรอยบุบรอยบี้อะไรนี้ครับปกติธรรมดานี่แหละครับสวยงามจริงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวปรับขึ้นมาอีกนิดนึงเออปรับกล้องขึ้นมาแบบนี้เห็นรู้สึกว่าจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับเนี่ย โอเคนะครับ สวยงามจริงนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังดีกว่าครับด้านหลังนะครับเหรียญนี้ก็พระเศียรกลับธรรมดานี่นะครับท่านไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับ ด้านหลังคือ ประเทศไทยครับชัดเจนมากสวยงามมากครับ แล้วก็อักษรบิว ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อผู้พิการทางสายตาครับท่านสามตัวชิดกันอยู่อีกตัวหนึ่งห่างออกมาครับเป็นสี่ตัวนะครับท่านสำหรับ อักษรเบลนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่านนี่ครับเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากพอสมควรนะครับเนี่ยไม่เยอะนะครับผลิตน้อยหายากนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับท่าน ส่วนตรงกลางก็คือวัดอรุณราชวรารามครับ วัดอรุณนะครับก็คมชัดแจ๋วอยู่นะครับวัดอรุณครับ ไม่มีการสึกหรออะไรมากมายครับท่านสำหรับวัดอรุณครับก็ยังเห็นคมชัดแจ๋วอยู่โดยเฉพาะรอยนูนตรงกลางนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับขึ้นมาด้านบน อาจจะมีการสึกหรออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับไม่มากมายอะไรเลยครับท่าน ส่วน ส่วนต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญ อยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรครับน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญนะครับท่าน โอ้ยมือเนาะไปถูกกล้องไปเลย นี่ครับ ไม่เยอะนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน ไม่เยอะนะครับ ส่วนในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับราคาตกที่เหรียญละสามร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับสามร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับของข้อมูลเก่านะครับที่ผมพูดเนี่ยสามร้อยบาทเนี่ย แต่ข้อมูลใหม่ให้มาเรียบร้อยแล้วครับคือตกอยู่ที่เหรียญละสี่ร้อยบาทครับท่าน สี่ร้อยบาทครับท่านแต่ถ้าผ่านกันใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงแปดร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ